ถ้าอยู่ดีๆไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้ทุกวันถูกตัด คุณจะทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมา รัฐบาลไทยเพิ่งเปิดปฏิบัติการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดการส่งออกน้ำมันในหลายพื้นที่ชายแดน เป้าหมายคือหยุดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขบวนการค้ายาเสพติด และการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมาย เหตุผลที่รัฐบาลไทยใช้มาตรการนี้เนื่องจากชายแดนไทยเมียนมาเป็นแหล่งซ่องสุมของขบวนการผิดกฎหมาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใช้อินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยโทรหาเหยื่อหลอกลวงคนไทย เครือข่ายยาเสพติดใช้ไฟฟ้าและเส้นทางจากฝั่งไทยเป็นทางผ่าน การตัดไฟและตัดเน็ตเท่ากับตัดช่องทางทำมาหากินของขบวนการเหล่านี้ ผลกระทบหลังจากรัฐบาลไทยปฏิบัติการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำมัน ที่ขบวนการผิดกฎหมายจะได้รับคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่สามารถโทรออกหาหรือรับโอนเงินจากเหยื่อได้สะดวก กลุ่มค้ายาเสพติดต้องหาช่องทางใหม่ในการลำเลียงของผิดกฎหมาย เครือข่ายลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเส้นทาง แต่พวกเขาจะหยุดจริงหรือแค่ย้ายฐาน ส่วนผลกระทบต่อประชาชนนั้นมีรายงานว่าประชาชนเมียนมาบางส่วนได้รับผลกระทบจากการตัดไฟและเน็ต แต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าการค้าขายยังดำเนินไปตามปกติ โดยประชาชนชาวเมียนมายังเดินทางเข้ามาซื้อขายสินค้าในประเทศไทยตามแนวชายแดนต่างๆ ทั้งนี้ขอให้มั่นใจว่าการปฏิบัติของรัฐบาลจะสามารถดูแลความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของประชาชนได้เป็นอย่างดี
ไม่มีแล้วครับการตอบโต้ตอนนี้นะครับก็ทางชายแดนยังไปมาหาสู่กันได้และเรื่องคนเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อย่างเมื่อวานที่ไปดูเนี่ยทางฝ่ายไทยเราก็เตรียมการอย่างโรงพยาบาลเมียวดีเนี่ยถ้าเกิดมีคนไข้เจ็บป่วยหนักเนี่ยเราก็สามารถรับเข้ามาที่โรงพยาบาลแม่สอดเราได้นะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสิ่งที่เรากำลังทำขณะนี้คือเรามุ่งไปอยู่ที่ 2-3 เรื่องคือยาเสพติดนะครับเรื่องการค้ามนุษย์แล้วก็เรื่องของ call center นะครับวันนี้อย่างทางแม่สายเนี่ยก็ คนของทางนู้นเข้ามาเติมน้ำมันก็ยังเข้ามาได้นะก็แต่แปลว่าเราจำกัดน้ำมันที่เติมก็ห้ามเอาถังอะไรมาใส่ไปเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรมาเติมเราก็ยังผ่อนปลนให้นะครับ
สำหรับก้าวต่อไปของรัฐบาลนั้น นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผยว่า รัฐบาลไทยประกาศเข้มงวดขึ้นกับเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชนที่ให้การสนับสนุนขบวนการผิดกฎหมาย ส่วนแผนต่อไปคือการประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ปัญหาในระยะยาว โดยเฉพาะในเรื่องที่จะมีการนำไฟฟ้าและน้ำมันจากประเทศลาวมาใช้ในเมียนมา เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา หากมาตรการตัดไฟตัดเน็ตได้ผล อาจมีการขยายไปยังชายแดนอื่นๆ
แล้วก็อยากจะบอกไปกับทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนเอกชนหรือฝ่ายต่างๆก็ตาม ใครก็ตามถ้าไม่ปฏิบัติแล้วก็ยังมีลักษณะที่ ไม่ปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัตินะครับไม่ว่าเอกชนหรือรัฐก็ตามถ้าจับได้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องถือว่าท่านเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด นะครับเราจะดำเนินการกับท่านอย่างเต็มที่ตามกฎหมายที่ให้อำนาจเรา
มาตรการตัดไฟ ตัดเน็ต ตัดการขนส่งน้ำมันอาจจะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติได้จริง แต่คำถามคือ นี่เป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้นหรือไม่ หากเครือข่ายอาชญากรรมย้ายฐานไปที่อื่น ไทยจะจัดการอย่างไร และรัฐบาลจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างการปราบปรามอาชญากรรม กับการดูแลประชาชนตามแนวชายแดนได้หรือไม่ ปัญหาเหล่านี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป